สวัสดีครับ วันนี้ YouTube Channel ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคย ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ ก็คือบ้านอีต่องนะครับ บ้านอีต่องตั้งอยู่ที่ตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดชายแดนพม่าเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับ ตั้งใจที่จะมาที่นี่นะครับ ก็ต้องผ่าน สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้งให้ได้ก่อนนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็มาท่องเที่ยวที่นี่เป็นครั้งที่สองนะครับ ก็เลยมีโอกาสที่จะถ่ายทำคลิปวิดีโอบ้านอีต่องแห่งนี้ให้เพื่อนๆรับชมนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมบ้านอีต่องนะครับ จะเดินท่องเที่ยวจุดเช็คอินที่นี่ให้ทั่วเลยนะครับ ว่าหน้าบ้านอีต่องแห่งนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดแรกนะครับ เมื่อเพื่อนๆมาถึงหมู่บ้านอีต่องนะครับ นี่นะครับก็คือป้ายทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ก็จะเขียนว่าบ้านอีต่องนะครับ เป็นป้ายไม้นะครับ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เพื่อนๆเมื่อมาบ้านอีต่องนะครับ ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์คเลยนะครับ ให้เพื่อนๆมาถ่ายรูปทางเข้าหมู่บ้านนี้นะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็ ยืนอยู่หน้าป้ายหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมนะครับ ภายในหมู่บ้านนะครับ ว่าบ้านอีต่องมีจุดท่องเที่ยวอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมครับ หลังจากที่พาเพื่อนๆนะครับ ไปบริเวณแลนด์มาร์คนะครับ ก็คือประตูทางเข้าหมู่บ้านอีต่องนะครับ ฝั่งตรงข้ามของประตูทางเข้าบ้านอีต่องนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเดินตรงข้ามมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมืองปีล็อกนะครับ เหมืองปีล็อกนี้ก็เป็นลักษณะเหมืองนะครับ ที่ในสมัยอดีตกาลนะครับ เคยทำเป็นเหมืองแร่อยู่นะครับ แต่ตอนนี้ได้ปล่อยทิ้งร้างแล้วนะครับ แล้วก็ทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินเข้าไปข้างในนะครับ ไปชมว่าด้านในของเหมืองปีล็อกเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับเมื่อเราเดินเข้ามานะครับ ภายในเหมืองปีล็อกนะครับ ที่นี่นะครับก็มีการจัดแสดงนะครับ เครื่องจักรกลต่างๆนะครับ ที่ในสมัยก่อนนะครับ ที่นี่นะครับเป็นแหล่งผลิตแร่ที่สำคัญนะครับ ก็จะมีเครื่องจักรเก่าๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์เครื่องทำแร่นะครับ นี่นะครับ วางเรียงรายไว้ทั่วเลยนะครับ ให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้เดินเข้ามาชมนะครับ เมื่อเราเดินเข้ามาภายในเหมืองแร่ปีล็อกนะครับ ผ่านจุดที่ มีเครื่องจักรกลนะครับในการทำเหมืองแร่นะครับนี่นะครับก็เป็นเส้นทางเดินไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้เราก็จะพบเจอกับบ่อปลาคราฟนะครับ นี่นะครับก็จะมีปลาคราฟนะครับ ตัวใหญ่ๆเนี่ยนะครับ หลากหลายสีนะครับ นี่นะครับแล้วก็น้ำที่นี่นะครับค่อนข้างใสนะครับ จะออกเป็นสีเขียวนะครับ นี่นะครับแล้วก็มีปลาคาร์ฟนะครับว่ายอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เพื่อนๆเข้ามาในเหมืองแร่ปีล็อกนะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับ เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอบ่อปลาคาร์ฟที่มีปลาคาร์ฟสวยๆแบบนี้นะครับ หลังจากที่เราเดินเข้าไปชมนะครับ ภายในเหมืองแร่ปีล็อกนะครับ ถัดออกมานะครับบริเวณด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นบ่อปลาคราฟนะครับ นี่นะครับก็คือความความน่ารักนะครับของปลาคราฟอันสวยงามนะครับ ที่อยู่ภายในบ่อบริเวณด้านหน้านี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นจุดเช็คอินจุดหนึ่งนะครับของ บ้านอีต่องนะครับ ก็คือบ่อปลาคราฟนะครับ ที่นี่จะมีปลาคราฟนะครับ หลากหลายสีเลยนะครับ อยู่ภายในบริเวณบ่อน้ำแห่งนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆสามารถนำอาหารมาให้ปลาคราฟบริเวณบ่อ นี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบ่อกว้างๆนะครับ น้ำที่นี่จะค่อนข้างใสนะครับ แต่ว่าที่เราเดินเข้าไปภายในบริเวณเหมืองปีล็อกนะครับ ด้านในนะครับ น้ำจะใสกว่านี้นะครับ นี่เป็นลักษณะเหมือนบ่อน้ำด้านหน้าทางเข้าหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับ แต่ที่นี่จะมีปลาคาร์ฟค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาไปชมจุดเช็คอินจุดอื่นนะครับ ของบ้านอีต่อง สำหรับจุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่งนะครับของบ้านอีต่องนะครับ นี้จะเป็นบ่อน้ำนะครับ ภายในบริเวณหมู่บ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุด แลนด์มาร์กจุดหนึ่งนะครับ ของบ้านอีต่องเลยนะครับ นี่นะครับก็จะมีเป็นลักษณะบ้านพักนะครับ แล้วก็คาเฟ่นะครับ อยู่หลายรอบบ่อน้ำนี้เลยนะครับ นี่นะครับเป็นบึงกว้างๆนะครับ อยู่ใจกลางหมู่บ้านเลย กลางคืนนะครับ ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ ของใครหลายๆคนนะครับ ที่มาเดินท่องเที่ยวนะครับ นี่นะครับก็จะมีร้านค้าจำหน่ายสิ่งของนะครับ บริเวณรอบๆเลยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นจุดจอดรถยนต์นะครับ ค่อนข้างสวยงามและวิวบรรยากาศดีนะครับ ที่นี่อากาศค่อนข้างหนาวเลยนะครับ นี่นะครับเป็นช่วงเวลาตอนเช้านะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆมาถ่ายทำให้เพื่อนๆชมนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็คือจุดจอดรถยนต์นะครับและรถจักรยานยนต์นะครับเพื่อนๆขับรถเข้ามานะครับภายในหมู่บ้านอีต่องนะครับเส้นทางก็จะมาจากด้านนู้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นลานจอดรถนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่มาเที่ยวหมู่บ้านอีต่องนะครับ ก็สามารถจอดรถได้ตลอดแนวเลยนะครับ นี่นะครับแล้วก็จะตรงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็ตรงไปนะครับก็จะผ่านบ่อปลาคาร์ฟนะครับแล้วก็ซุ้มทางเข้าบ้านอีต่องนะครับตรงขึ้นไปนะครับ ก็จะไปเส้นทางไปวัดนะครับแล้วก็จะมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์นะครับเพื่อนๆก็สามารถขึ้นไปจอดรถตรงลานเฮลิคอปเตอร์ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงนะครับเลียบบ่อน้ำนะครับกลางหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะครับจะไปชมอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะครับที่ยอดฮิตที่สุดนะครับของหมู่บ้านอีต่องนะครับใครมาหมู่บ้านอีต่องไม่ได้เช็คอินตรงนี้นะครับถือว่าพลาดเลยนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นจุดเช็คอินชื่อดังนะครับของบ้านอีต่องนะครับก็คือสะพานไม้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสะพานนะครับภายในบริเวณหมู่บ้านนะครับที่อยู่ด้านข้างนะครับ ของบ่อน้ำหมู่บ้านนะครับที่นี่นะครับก็เป็นจุดเช็คอินนะครับให้เพื่อนๆนะครับ นำไม้นะครับแล้วก็เขียนข้อความเป็นที่ระลึกนะครับที่เป็น สิ่งบ่งบอกนะครับว่าเพื่อนๆนะครับได้มาเยือนที่หมู่บ้านอีต่องตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิที่นี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ เราก็จะดูเป็นตัวอย่างนะครับก็คือเป็น แผ่นไม้นะครับที่นี่ก็มีจำหน่ายนะครับในราคายี่สิบบาทนะครับแล้วก็จะมีให้เพื่อนๆเขียนนะครับแล้วก็นำมาแขวนไว้นะครับที่บริเวณราวสะพานแห่งนี้นะครับนี่นะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับบ่งบอกได้ว่าที่นี่นะครับมีผู้มาเยือนนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่มาหมู่บ้านอีต่องนะครับที่นี่ถือว่าเป็นจุดเช็คอินสำคัญเลยครับแล้วก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับเรามาครั้งหนึ่งนะครับเราก็ควรจะ เขียนแผ่นไม้นะครับแล้วก็แขวนไว้ที่ระลึกนะครับว่าเราได้เคยมาเยือนที่นี่แล้วนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นบ้านพักนะครับที่อยู่บริเวณติด ริมบ่อน้ำนะครับของหมู่บ้านอีต่องนะครับ นี่นะครับก็เป็นจุดหนึ่งนะครับให้พวกเราได้มาเดินเที่ยวได้นะครับที่นี่นะครับก็จะมีบ่อน้ำนะครับแล้วก็มีปลาคราฟนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆที่ต้องการให้อาหารปลานะครับก็สามารถซื้อได้ที่บริเวณร้านค้านะครับทางลงนะครับ เมื่อเราเดินถัดจากบริเวณสะพานไม้นะครับนี่นะครับก็เข้ามาภายในบริเวณร้านค้านะครับภายในหมู่บ้านอีต่องนะครับที่นี่ก็จะมีสินค้าจำหน่ายมากมายเลยนะครับหลากหลายเลยนะครับ นี่นะครับเราก็เดินทะลุกันไปเรื่อยๆนะครับที่นี่มีเสื้อผ้านะครับแล้วก็ขนมนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงกันไปเรื่อยๆนะครับว่าภายในหมู่บ้านอีต่องนะครับแล้วก็ ร้านค้านะครับมีสิ่งของอะไรจำหน่ายกันบ้างนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็คือถนนคนเดินนะครับภายในหมู่บ้านอีต่องนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีร้านค้านะครับจำหน่ายสิ่งของนะครับค่อนข้างเยอะนะครับถนนที่นี่นะครับก็จะคึกคักนะครับในตอนเย็นๆนะครับ นี่นะครับก็จะมีชาวบ้านนะครับมาตั้งร้านขายของนะครับค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็เพื่อเพื่อนๆนะครับมาค้างแรมที่หมู่บ้านอีต่องนะครับเพื่อนๆก็ ยามเย็นๆนะครับก็มาเดินภายในหมู่บ้านนี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับพาไปท่องเที่ยวภายในบริเวณบ้านอีต่องนะครับหลายจุดแล้วนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับต้องการไปเที่ยวจุดเช็คอินภายนอกหมู่บ้านอีต่องนะครับก็มาขึ้นรถได้บริเวณนี้นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับจะขึ้นรถนะครับแล้วก็จะพาเพื่อนๆนะครับไปชมจุดเช็คอินต่างๆนะครับที่อยู่บริเวณรอบๆหมู่บ้านอีต่องกันครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ขึ้นรถนำเที่ยวนะครับ มาจากบริเวณบ้านอีต่องนะครับ จุดแรกนะครับที่รถนำเที่ยวพาเรามานะครับ ก็คือจุดสิ้นสุดเขตแดนนะครับ ประเทศไทยนะครับ ติดกับประเทศเมียนมานะครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงเข้าไปด้านในครับ ไปชมว่าจุดสิ้นสุดเขตแดนเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมครับ หลังจากที่เราเดินมาจากบริเวณด้านนู้นนะครับ ที่ว่าเราลงจากรถนำเที่ยวนะครับ ก็จะมีเป็นเหล็กกั้นนะครับ แล้วก็เป็นทางเดินคอนกรีตช่องเขาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ด้านนี้ก็จะมีเป็นลักษณะ หลักเขตนะครับ ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดนะครับของประเทศไทยและประเทศพม่านะครับ ส่วนทางด้านบริเวณขวามือนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นวิวนะครับ เทือกเขานะครับ นี่นะครับ มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมจุดอื่นนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ที่รถท่องเที่ยวนะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆขึ้นมานะครับ จากหมู่บ้านอีต่องนะครับ จุดที่สองนะครับ อันนี้เขาก็จะมาแวะที่เนินเสาธงนะครับ นี่นะครับ จุดประสานสายสัมพันธ์ไมตรีนะครับ นิจนิรันดร์ไทยเมียนมานะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเนินนะครับ แล้วก็มีป้ายนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือจุดที่วางท่อก๊าซไทยพม่านะครับ จากพม่านะครับ วางท่อก๊าซผ่านประเทศไทยนะครับ ไปถึงโรงงานผลิตนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ นี่นะครับ ก็ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ของช่างประปานะครับ อันนี้เขาไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพนะครับ เพราะว่าเป็นเขตแดนของเมียนมานะครับ นี่นะครับ ก็คือภาพบรรยากาศของเนินเสาธงนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือเนินเสาธงนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆพาเพื่อนๆเดินขึ้นมา บริเวณด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนินอยู่บนยอดเขานะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเป็นเสาธงนะครับ ปกตินะครับ ธงนะครับ ก็จะมีสองธงนะครับ จะมีธงไทยแล้วก็ธงพม่านะครับ แต่วันนี้เขาไม่ได้ติดตั้งนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็นั่งรถนำเที่ยวนะครับของบ้านอีต่องนะครับ เพื่อนๆสามารถขึ้นได้บริเวณบ้านอีต่องนะครับ ค่าโดยสารก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทนะครับ ต่อหนึ่งท่านนะครับ นี่นะครับเพื่อเพื่อนๆ มากับรถนำเที่ยวนะครับ อันนี้เป็นจุดที่สามแล้วนะครับที่รถนำเที่ยวนะครับพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะครับ อันนี้ก็คือเนินช้างศึกนะครับ เราขึ้นมานะครับ ผ่านยอดเขามาค่อนข้างจะหลายเขาเลยนะครับ แล้วก็ทางขรุขระมากนะครับ เพื่อนๆที่ขับรถยนต์นะครับ ไม่ชำนาญนะครับ ก็ไม่ควรจะขึ้นมาเองนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างชันนะครับ และนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเนินช้างศึกนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะ ไปถ่ายวิวให้เพื่อนๆชมนะครับ แล้วก็จะเดินตรงขึ้นไปด้านบนนะครับ ไปชมว่าบนยอดเขาแห่งนู้นมีอะไรนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็เดินขึ้นมาถึงบนเนินช้างศึกแล้วนะครับ ก็จะมีป้ายบอกนะครับ แล้วก็มีธงนะครับ นี่ครับเราก็เดินกันขึ้นมาด้านบนนะครับ นี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศของเนินช้างศึกนะครับ เมื่อเราเดินมารอบๆเนินช้างศึกนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิวภาพบรรยากาศนะครับ เรามองลงไปล่างๆนะครับ นี่นะครับก็จะเห็นเป็นหมู่บ้านอีต่องนะครับ ที่ เราขึ้นมาจากบริเวณด้านล่างนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นภาพวิวบรรยากาศนะครับ ภูเขานะครับ วันนี้มีหมอกด้วยนะครับ แล้วก็อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็คือจุดตรงข้ามลานจอดฮอนะครับ ของหมู่บ้านปิล็อกนะครับ ก็จะเป็นวัด พระธาตุเหมืองปิล็อกนะครับ ก็จะมีเป็นบันไดขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมนะครับ วัดพระธาตุเหมืองปิล็อกนะครับ ชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดนี้ครับ ว่า วัดที่นี่นะครับ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินขึ้นมาจากบนสะพานนะครับ นี่นะครับทางขึ้นที่มาบริเวณวัด พระธาตุเหมืองปีล็อกนะครับ เมื่อเราขึ้นมานะครับ เราก็จะพบกับพระอุโบสถนะครับ ของวัดพระธาตุเหมืองปีล็อกนะครับ นี่แหละครับก็เป็นลวดลายศิลปะปูนปั้นนะครับ แล้วก็เป็นพระอุโบสถที่มีลวดลายสวยงามนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่นะครับ นี่นะครับก็เป็นจุดแรกนะครับที่เราขึ้นมาบนวัดพระธาตุเหมืองปีล็อกนะครับ สำหรับเมื่อเราขึ้นมาบริเวณวัดพระธาตุเหมืองปี้ล็อกนะครับนี่นะครับเราเดินลอดมาจากทางพระอุโบสถนะครับ ทะลุออกมาอันนี้ก็จะเป็นลานวัดนะครับนี่นะครับเราจะเห็นพระใหญ่อยู่ด้านบนนะครับแล้วก็จะมีเขียนป้ายว่าทางขึ้นพระใหญ่นะครับแล้วก็ด้านบนนะครับจะเป็นภูเขานะครับที่มีพระบรมสารีริกธาตุนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับขึ้นไปบนยอดเขาไปชมพระบรมสารีริกธาตุก่อนครับเดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับทางขึ้นนะครับไปชมพระธาตุนะครับ ของวัดพระธาตุเหมืองปี้ล็อกนะครับนี่นะครับก็เป็นลักษณะบันไดขั้นแบบนี้นะครับด้านซ้ายนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับปางอุ้มบาทประดิษฐานอยู่ตลอดแนวราวบันไดเลยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันเลยนะครับว่า ด้านบนของพระธาตุเหมืองปี้ล็อกจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาบนเจดีย์พระธาตุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับของวัดพระธาตุเหมืองปี้ล็อกนะครับ นี่แหละครับเดินขึ้นตามบันไดมาเรื่อยๆนะครับไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับก็จะมีเป็นบันไดนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับปางอุ้มบาทประดิษฐานอยู่ตลอดแนวราวบันไดเลยนะครับเมื่อขึ้นมานะครับเพื่อนๆก็จะพบกับเจดีย์นะครับสีทองนะครับสลังเป็นประธานอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเจดีย์พระธาตุนะครับแล้วก็จะมีเจดีย์หลายๆสีนะครับองค์เล็กๆนะครับล้อมรอบเจดีย์ใหญ่อยู่นะครับ นี่นะครับระหว่างกลางนะครับก็จะมีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่โดยรอบเลยนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ เราสามารถเดินได้รอบเลยนะครับบนนี้นะครับ ก็เป็นพระธาตุนะครับของวัดเหมืองปีล็อกนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่มาเที่ยว บ้านอีต่องนะครับตำบลปีล็อกนะครับก็สามารถมาท่องเที่ยวแล้วครับและกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด เหมืองปีล็อกแห่งนี้ได้นะครับ หลังจากที่พาเพื่อนๆนะครับขึ้นไปไหว้พระธาตุนะครับที่อยู่บนยอดเขานะครับของวัดพระธาตุเหมืองปีล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็เดินอ้อมมานะครับก็จะเข้ามาภายในตัวอาคารนะครับ นี่นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับก็จะพบกับทางเดินขึ้นเขานะครับซึ่งด้านบนนะครับประดิษฐานพระใหญ่ไว้บนยอดเขานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงขึ้นไปบนยอดเขานะครับจะพาเพื่อนๆนะครับไปกราบไหว้พระใหญ่บนยอดเขากันครับ สำหรับทางเดินนะครับขึ้นไปกราบพระใหญ่นะครับของวัดเหมืองปีล็อกนะครับนี่นะครับก็เดินเป็นขั้นบันไดนะครับคอนกรีตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับก็จะไต่ลัดเลาะ ไปตามเชิงเขานะครับขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็เดินขึ้นมาบนยอดเขานะครับที่ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับของวัดพระธาตุเหมืองปีล็อกนะครับนี่นะครับก็เพื่อเพื่อนๆขึ้นมานะครับก็จะ เป็นภาพบรรยากาศลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่หนึ่งองค์นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับราวบันไดก็จะเป็นหัวพญานาคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินตรงขึ้นไปกราบไหว้นะครับพระใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์บนยอดเขานะครับของหมู่บ้านอีต่องแห่งนี้กันครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาบริเวณด้านบนนะครับ เพื่อมาชมพระใหญ่นะครับของวัดพระธาตุเหมืองปีล็อกนะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตั้งอยู่บนยอดเขานะครับที่เพื่อนๆมาบ้านอีต่องแล้วมองขึ้นมาบนยอดเขาก็ต้องเห็นนะครับนี่ก็คือพระพุทธรัตน ศากยมุนีสีทองผาภูมินะครับนี่ก็คือนามของท่านนะครับ นี่นะครับเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่ตั้งเด่นตระหง่านนะครับอยู่บนยอดเขานะครับ ของวัดพระธาตุเหมืองปีล็อกนะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็เดินขึ้นมาพาเพื่อนๆมาชมนะครับ บริเวณฐานนะครับของพระพุทธรูปนะครับก็สามารถเดินได้โดยรอบเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นฐานปูพื้นกระเบื้องทั้งหมดเลยนะครับ นี่นะครับเราก็เดินชมรอบๆนะครับของ บริเวณพื้นนะครับรอบๆฐานองค์พระนะครับ นี่นะครับก็จะมีศาลานะครับ ที่มีระฆังคล้องไว้นะครับเพื่อนๆสามารถเคาะเอาโชคเอาชัยได้นะครับ นี่นะครับก็จะมีอยู่ประมาณสองศาลานะครับแล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะครับขององค์พระพุทธรูปนะครับ นี่นะครับเมื่อเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวบ้านอีต่องนะครับตำบลปีล็อกอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ไม่ควรพลาดนะครับที่จะขึ้นมากราบไหว้นะครับพระพุทธรูปนะครับพระพุทธรัตนศากยมุนีสีทองผาภูมิแห่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวบ้านอีต่องนะครับตำบลปิล็อกอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ กว่าเราจะดันด้นมาที่นี่ได้นะครับ ก็ต้องผ่าน สามร้อยเก้าสิบเก้า โค้งนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการมาท่องเที่ยวนะครับ ก็ ต้องขับรถให้ชำนาญนะครับ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ เพราะว่าที่นี่นะครับเส้นทางค่อนข้างจะมายากนะครับ และโค้งค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าถนนที่นี่นะครับ ได้ก่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็คือภาพบรรยากาศนะครับ บึงน้ำกลางหมู่บ้านอีต่องนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆนะครับ เที่ยวจุดเช็คอินต่างๆนะครับ ภายในหมู่บ้านอีต่องจนทั่วแล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่ง หรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ ไว้ในครั้งหน้าครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ